วันนี้มากินเชคกับเครื่องปั่นอันใหม่กันค่ะอ่ะ เริ่มเลยนะคะอ่ะเราเปิดฝาอย่างนี้นะ แล้วเราก็ใส่น้ำไป พี่จิตจะใส่น้ำแข็งนิดหน่อยนะคะพี่จิตไม่กินเย็นอ่ะ แล้วเราก็ใส่เชคสตรอเบอรี่นะคะ สองช้อน อ่า สีจะได้อ่าใส่สามช้อนนะคะ ช้อนยาวจะใส่สามช้อน เพื่อได้โปรตีนอยู่ที่ เก้า กรัมนะจ๊ะ อ่า จ้ะ แล้วก็ใส่ พี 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 สองช้อนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะได้โปรตีนอีก สิบ กรัม จ้า ชึบชึบชึบเครื่องปั่นอันใหม่ดูซิว่าจะโอเคไหม แล้วก็ช่วงนี้นะคะ หลายคนก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพลำไส้หนึ่งเป็นช่องทางของการลดน้ำหนักนะคะ อ่า เป็นทางลัดในการลดน้ำหนัก เพราะว่าลำไส้คุณสะอาดใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็ใยไฟเบอร์ก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดี อ่า ใช้ช้อนนี้เลยเพราะเราทานเองนะคะ เราไม่ต้องตวง โอเค ได้จ้า สี่อย่างนะคะ ทีเนี้ยต้องใส่น้ำแข็งหน่อยนึง เพราะว่าจะได้เย็นๆนะคะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ครอบ จ้ะ ครอบ ซูมเข้ามาใกล้หน่อยก็ได้นะคะ อ๋อ น้องซูม อืม จืด แล้วก็ปั่นเลยค่ะ โอ้ เครื่องเล็กแต่แรงมากเลยนะคะ ได้ยินเสียงน้ำแข็งไหม ว้าว เสียงนุ่มมากอ่ะ โอเค น่าจะได้แล้วเนาะ อ่า แล้วก็ปิดนะคะ ทีเนี้ยมันสะดวกตรงไหนรู้ไหมคะ อ่า เราจะ เราจะทานแบบว่า เราจะทานแบบอะไรนะ เปิดฝาแล้วก็เราจะทานกับไอ้นี้ก็ได้ค่ะ กับอย่างนี้นะคะ อ่า กับเครื่องปั่นแบบนี้ก็ได้เนาะ อืม อันนี้คือผู้ชายดื่มได้เลย แต่เราเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็ใช้หลอดอย่างนี้ค่ะ อืม อร่อยมากนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเราอาจจะเปิดฝาแล้วก็วางเป็นแก้วก็ได้ แต่แบบนี้ก็คือสะดวกค่ะ ดื่มในนี้ไปเลยนะคะ อือหือ สะดวกมาก อร่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ของใกล้หมดแล้ว อย่าได้มีติดบ้านกันจ้า มาทานด้วยกันไหมคะ?